ระบบขายทั่วไปในเอกสารการสั่งขาย ในหน้าหลักของสั่งขาย แสดงส่วนการค้นหาแบบปกติ โดยสามารถทำการค้นหาได้จาก เลขที่สั่งขาย ลูกค้า และผู้ขาย ในส่วนของการค้นหาแบบละเอียด สามารถทำการค้นหาจาก เลขที่สั่งขาย วันที่สั่งขาย ส่วนของลูกค้า วันที่ส่งของ ผู้ขาย สกุลเงิน สถานะของการสั่งขาย เลขที่เสนอราคา เลขที่เอกสารอ้างอิง ผู้บันทึก และวันที่บันทึก ในส่วนด้านล่าง แสดงรายการใบสั่งขายทั้งหมด ในที่นี้แสดงอยู่ 28 รายการ หากต้องการสร้างใบสั่งขายใหม่ ให้ทำการกดที่สร้างใบสั่งขาย จากนั้นทำการกรอกรายละเอียดของใบสั่งขาย โดยเริ่มจาก วันที่สั่งขาย ระบุลูกค้า ระบุวันที่ส่งของ ผู้ขาย สกุลเงิน ระบุเลขที่เอกสารอ้างอิง ผู้บันทึก วันที่บันทึก เงื่อนไขการชำระเงิน และระบุข้อมูลเพิ่มเติม ในส่วนของรายการสินค้านั้น ท่านสามารถทำการเพิ่มสินค้าได้โดยตรง หรือเพิ่มสินค้าจากใบเสนอราคา และทำการเลือกสินค้า แก้ไขจำนวน หน่วยนับ ราคาต่อหน่วย หากมีส่วนลดสามารถทำการเพิ่มการคำนวณได้ในจุดนี้ หากต้องการเพิ่มสินค้าทำการกดบันทึก หรือหากต้องการเพิ่มสินค้าอย่างต่อเนื่อง ให้กดที่บันทึกและเพิ่มรายการใหม่ ในส่วนของยอดรวมท้ายบิล แสดงจำนวนสินค้ารวมและจำนวนเงินรวม ในส่วนของเจ้าหน้าที่ให้ทำการเพิ่มเจ้าหน้าที่ และค้นหาเจ้าหน้าที่ จากนั้นกำหนดบทบาทหน้าที่ ตรวจสอบหรืออนุมัติ จากนั้นทำการกดเพิ่ม หากทำการกรอกรายละเอียดเสร็จสิ้น ให้ทำการกดบันทึกและส่ง หากต้องการยกเลิก ให้ทำการกดยกเลิก หรือพิมพ์เอกสาร แสดงเอกสารใบสั่งขาย